ที่ตอน แรงๆครับ บรรยากาศ มาใส่เงียบ ใส่เงียบกบ เนี่ยครับ เงียปลา กับเงียปู ฝากใส่น้ำกัน นี่ครับไม้ ข้างป่าเนี่ยครับ เบิ่งวิธีการใส่ เอาไม้ ซักไว้พร้อมครับปะทะกบติดมันจะดินแห้ง ส่ำนี้นะครับเฮ็ดหลังแรก มื้อนี้เอามาใส่เก้าหลัง ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับ ในป่าเขาเขียวๆน้ำก็ยังไหลอยู่ เงียบนี่เฮ็ดเองครับเงียบบ่ได้ซื้อครับ ซื้อแต่ พลาสติก กับสายเคเบิลไทเอามาเฮ็ดเอาเอง เหี่ยใส่ข้างในแล้วก็ ใส่ เลาะปากให้มันได้กินจักหน่อย เสร็จครับ บรรยากาศยามมื้อแลงทุ่งไร่ทุ่งนา เขียวๆ หาไม้ครับหาไม้ มาใส่เทื่อแรกเลยครับนี่มื้อนี้ ใส่น้ำน้ำหลายๆนี่แหละ หลังสุดท้ายครับ เจรู้กัน สิมีบ่มีมื้ออื่นเช้านี่แหละฮู้แท้ ไหนครับ รุ่นตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าๆครับ ยามเงียบ รุ่นกันครับหลังแรก มีหยังบ่
บ่บ่คือหยังเลย เอ๊ะ บ่เงียบ่ดีบ่แล่นนี่นะ
มีหยังมากินเลย
อืม
หลังแรกฟ้าวครับ รุ่นหลังที่สองกันเลยครับ คือว่ามีเสียงดินเสียงหยัง มันมีโตบ่ล่ะ
อืมกบน้อย
ถือบ่
ตายนะ
ฮะ
ตาย
เอาคือตาย
กินหลายบ่วะ
กินหลาย
โอ้เฮ้ยผมก็สิตาย กินหลายคนวะ
ถือกบน้อยตัวหนึ่ง
<laughs>
ตายจ้อยกินหลาย
มันกินหลาย
ได้รุ่นหลังสามครับ หลังสามครับ รุ่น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 
สามก็มีทีวี มีหยัง
โอ้บ่มีหยังมากินเลย บ่มีกบบ่
มันมีเงี้ยมันคือเงี้ยดินยังวะ
นี่ครับ ตาบักใหญ่หนึ่งบ่มีกบจักตัว หลังที่สี่ครับหลังที่สี่
ถือปากคอ
ฮะ
ถือปากคอ
พอกับอีปัว
ถือปากคอเขาอีปู
พอดีได้เป็นเงี้ยพอดี อิหยังบั่น ใส่ตุ่มกบนี่มันถือปลาคอ
ปากคอ
ใส่มาเบิ่งเลย
ใส่ถุงกบถือปากคอพะนะ
โอ้ใส่ตุ่มกบถือปลาคอกับอีกระปู
ถือน้ำไหลพอดีเนาะ
ไปลุ้นตัวครับลุ้นกันตัวครับ หลังที่ห้า ถึงได้กบตัวเดียวกบกับกบตาย รุ่นรุ่นรุ่นสิมันบ่มือนี่มันสิคือบ่
ถือตัวนึง
เถือกอยู่ท่านครับตัวหนึงครับ
เดี๋ยวไตด้วย
โอ้บ่ทันได้ตายตัวนี้ <laughs> มันแล้วครับมันแล้วบัดนี้ รุ่นหลังที่หกกันเลยครับ เป็นมิดมิด หืม
หลังที่หก
หลังที่หกเฝ้า
จริงหนาที่นี่
บ่ถือครับหลังนี้
เมียง
รุ่นต่อครับรุ่นต่อ
เมียงกูไม่กินเหมือนได้ไหม มีคลอเคล
หลังที่เจ็ด
เห็นหัว
มิดคือกันเฝ้า <laughs> ไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังที่แปดครับ
นี่หยังหรอก มีติดแล้ว
เฝ้า มันมีกบ หลังสุดท้ายครับ โอ้คือเมียดเถอะเนาะบัน
นิด อันนี้ยัง เนี่ย ปูเป็นก้อน
สรุปแล้วใส่เงียบ
บ่ได้
เก้าหลัง <laughs> ได้กบสองตัว <laughs> ลาไปแค่นี้แหละครับ